เอ้า จะรีบไปไหนอะ <coughs> วันนี้ก็เคาะประตูแต่เช้า ว่าสามล้อแย่งที่นอน เฮ้ย ใคร น่ะ น่ะ นั่น นั่น มานี่เลย <coughs> ตกลงไปหรือยัง ฮะ มันไปจากที่นอนหนูหรือยัง ฮะ มันไปจากที่นอนหนูหรือยังวะ นั่นอาหารกินให้หมด กินแล้วก็คว่ำทิ้งแบบนั้นแหละ ตะไคร้ เดี๋ยว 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 ตีเลยนะ หนูต้องทำตัวให้เหมือนคนที่สุดนะลูกนะ เข้าใจไหม ไม่งั้นนี่พ่อกลับไปหาลูกสาวอีพ่อนะ เข้าใจไหม คลานมา คลานมาเร็ว คลานมา นี่คลานก็ไม่เป็น ไม่เหมือนจอห์นวิทเลย คลานไม่เป็นเลย ไปเข้าห้องไป ไปเข้าไป เข้าห้อง ไปเลย เร็ว <coughs> ดมดูที่มีกลิ่นมันไหม เดี๋ยวไปซักเสื้อให้ เหม็น ดู มันเข้ามา น้ำมันก็ไม่ได้อาบไปสามล้อ เหม็นเน่าเลยเนาะ ต้องจัดการมันอีก เดี๋ยวให้มันมาอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวพ่อเชือดมันให้ เชือด กล้าแย่งที่นอนลูกสาวให้พ่อได้ไงวะเนาะ โอ้ย เริ่มจะโตแล้วนะนี่ ที่นอนไม่จุแล้ว ทำไมตะไคร้ดังจมูกแหลมๆ วะ ตาล็อกแรกแรกอยู่ เอ้า ไม่ใช่นี่หว่า ถ้าพรุ่งนี้เช้ามันมาอีก ปลุกนะ ปลุกพ่อแต่เช้าเลยนะ จัดการมันเลย เอาให้มันหลาบไปเลยนะ บ้านใครรู้บ้างนะ เนอะ เนอะ หรือว่าให้เขานอนด้วย เป็นเด็กเป็นเล็ก พาผู้บ่าวมานอนด้วยไม่ได้นะ ตะไคร้นะ เข้าใจไหม หนูเพิ่งไม่ถึง 3 เดือนที มีผู้บ่าวมาเฝ้าแล้ว ให้เขาเข้าบ้านได้ไง เหรอ ไม่รักนวลสงวนตัวเลย บอกเลยนะ คืนนี้นะ ถ้ามานี่ไล่หนีเลยนะ ไม่ต้องให้อยู่นะ สละที่นอนให้เขาด้วย นี่คุณใจดีจังเลยนะ <laughs> ใจดีจังเลยนะ ไม่สงวนตัวเลย ไม่อันนั้นเลย ประตูก็ไม่ปิด เวลานอนนี่บอกให้ปิดประตู อ้วนก็อ้วน ลดหุ่นบ้าง